ข้อ19อ่ะข้อแบบนี้ มันใช้เทคนิคแบบว่า ตอนแรกอะครูเคยพยายามสอนเราในการดึงตัวร่วมของเลขยกกำลังใช่ไหม แต่ตอนที่เราดึงตัวร่วมก็คือ มันมีเลขชี้กำลังที่ตัวฐานมันเท่ากันหมดเลย แต่อันนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็น5กำลัง123 5กำลัง120แต่อันนี้เป็น372ตัวส่วนก็เช่นเดียวกัน มันยังติดตัวนี้อยู่ ที่จริงถ้าเราจะดึงตัวร่วมเนี่ย ทั้ง3ก้อนนี้มันต้องมีตัวร่วมแหละ แต่มันติดอยู่ที่ตัวนี้เราไม่สามารถแบบดึงตัวร่วมมันได้ มันไม่ใช่เลขยกกำลังที่เป็น5ยกกำลัง เราเลยยังดึงไม่ได้ แต่เราก็ดึงเท่าที่เราได้ก่อน ลองดูเนาะ ลองดู 2ตัวนี้ อันนี้5กำลัง123กับ5กำลัง120เวลาเราจะพูดว่ามันมีตัวร่วมเท่าไหร่เนี่ย เราต้องเอาเลขชี้กำลังที่มันน้อยกว่า ถูกไหม เพราะอันนี้มันมีตั้ง123ตัวคูณกันอยู่ ก็คือเลข5คูณกันอยู่นะ แต่นี้เลข5คูณกัน120ตัว ดังนั้นตัวร่วมก็คือเลข5คูณกัน120ตัว ถูกไหม ต้องเอาเลขชี้กำลังที่มันน้อยกว่าถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นตัวร่วม ซึ่งถ้าเราไปตอบว่า5กำลัง123เป็นตัวร่วมอย่างเงี้ย ตรงนี้มันมีไม่พอด้วยซ้ำมันมีไม่พอด้วยซ้ำเนาะ ยังขาดอีก3ตัวอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาเลขชี้กำลังน้อยกว่าครูดึง5กำลัง120ออกมาจาก2ตัวเท่านั้น จาก2ตัว แล้วก็ใส่วงเล็บใช่ไหมเวลาเราดึงตัวร่วม ทีนี้ครูดึงมาแล้ว120ตัวจากก้อนนี้ แสดงว่ามันเหลืออีก3ตัวถูกไหม เป็น5กำลัง3แล้วตรงนี้ครูดึงมาหมด แต่ครูบอกว่าห้ามเขียนเลข0ให้ใส่1เพราะว่าถ้ากระจายกลับเข้าไปที่เดิมเนี่ยต้องได้ค่าเท่าเดิม ก็เลยใส่เป็นลบ1 372ส่วนด้วย5กำลัง120บวก3ก้อนนี้เป็นไง ก้อนนี้เลขชี้กำลังมันน้อย เราคำนวณได้เราคำนวณได้5กำลัง3ได้125ลบ1ก็เป็น124คูณได้5ยกกำลัง120คูณกับ124บวก372ส่วนด้วย5กำลัง120บวก3ทีนี้ให้เรามองว่าอันนี้คือก้อนหนึ่ง อันนี้คือก้อนเดียวกันนะ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกก้อนหนึ่งนี่คืออีกก้อนหนึ่ง ทีนี้ครูทดนิดนึงว่ามันน่าจะต้องให้ดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่ง ครูก็ดูความสัมพันธ์ของตัวเลขก่อนว่าไอ้372เนี่ย มันน่าจะเท่ากับ124คูณ3เนาะ จริงไหม คิดในใจ2ทด1 7 3 ใช่372 124คูณ3ดังนั้นไอ้ก้อนเนี้ยคือ124คูณ3ทำไมครูทำอย่างนี้ เพราะว่าครูอยากให้มันมีตัวร่วมแล้วครูจะดึงอีกรอบหนึ่งครูจะดึงอีกรอบหนึ่ง แสดงว่าอันนี้ก็คือก้อนหนึ่ง อันนี้ก็คือก้อนหนึ่งโอเคไหมที่ครูเปลี่ยนแล้วเป็น124คูณ3ส่วนที่เป็นตัวร่วมก็คือ124นั่นเองลูก งั้นครูดึง124ออกมา ปึ๊บ ก้อนนี้ครูดึง124ออกไปแล้วปึ๊บเพราะครูดึงออกไปด้านนอกแล้วนะดังนั้นสิ่งที่เหลือคือ5กำลัง120เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แล้วก็ก้อนนี้ครูดึง124ออกไปปึ๊บเหลือเลข3เหลือเลข3เป็นไง ตัดกันได้ตึ๊ดตึ๊ด เหลือ124ตรงนี้ก็ตอบว่า a เท่ากับ124